ถ้าไอ้เท้งได้เป็นนายกประเทศไทยจะไปถึงจุดไหน สวัสดีมิตรรักแฟนคลับ
คิงโพแดงทุกๆท่าน
วันนี้คิงจะขอมโนแบบไอ้ธนาทวยหัวคอนมันสักหน่อยที่มันเคยบอกว่าถ้าวันนี้พิธาเป็นนายกประเทศไทยจะไม่มาถึงจุดนี้คิงก็เลยขอมโนบ้างว่าถ้าเลือกตั้งครั้งหน้าปีหกเก้าเกิดได้ไอ้เท้งเป็นนายกขึ้นมาจริงๆแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นบ้างจ้าพี่น้องทันทีที่ไอ้เท้งได้เป็นนายกคนที่จะดีใจสุดๆฉลองใหญ่ชัยชนะไปกับไอ้พรรคส้มก็คือไอ้สมเด็จปลอมหวยเซงแม่มลูปากหวานเจี๊ยบเลยนะมึงเพราะรัฐบาลไทยจะมีไอ้นายกกับรัฐมนตรีอ่อนต่อโลกมาเผชิญหน้าปัญหาเขตแดนกับเผด็จการเขี้ยวลากดินไงล่ะจ้าไอ้คุณเซนบอกหวานกรอบเลยไอ้น้อง
แม่เมียนประจริงๆเลยเชียว
เพราะไอ้พวกเชียนี่แม่มบอกจะใช้โลกล้อมสแกมโบเดียแต่หารู้ไหมว่ามันมีผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์และผลประโยชน์อื่นๆมากมายที่ชาติหมาอำนาจมันไม่ปล่อยให้ไอ้ฮุนเซนเรียงพัมไทยเราแน่นอนนอกจากจะกดดันอะไรมันไม่ได้แล้วไอ้เทงกับพรรคพวกมันก็จะไม่ยอมให้กองทัพได้หน้าเป็นฮีโร่ปกป้องประเทศไทยอีกรอบด้วยพวกเราคิดว่ามันจะกล้าสั่งกองทัพให้สู้รบแบบวันนี้ไหมล่ะเผลอๆมันสั่งไม่ให้ตอบโต้ทางการทหารซะอีกแล้วด้วยความที่พ่อของมันคือไอ้กันไอ้นายกเทงซึ่งเป็นร่างทรงตัวแทนให้ไอ้ธนาธรนายกตัวจริงก็จะเน้นรับนโยบายทิศทางจากไอ้กันจนกระทบต่อการรักษาสมดุลอำนาจในภูมิภาคพูดง่ายๆก็คือไอ้ธรไอ้เทงมันจะเลือกเข้าข้างไอ้กันมากกว่าจีนซึ่งอาจจะทำให้ไทยเราสุ่มเสี่ยงต่อการเป็นสนามประลองกำลังของชาติหมาอำนาจแทนแล้วพวกเราคิดว่าพวกมันจะตัดงบกองทัพลดกำลังพลเลิกเกณฑ์ทหารไหมวะเนี่ยฮะเปลี่ยนเรือรบเป็นเรือประมงเปลี่ยนรถถังเป็นรถไถเปลี่ยนงบกระสุนเป็นงบซื้อนมกล่องเปลี่ยนอาวุธเป็นอาหารทำค่ายทหารเป็นที่ทิ้งขยะแม่ปะโถเผลอๆแม่มจะรวบอำนาจทางการทหารไว้ภายใต้นายกเท้งนายกทอนเลยก็ได้ที่สำคัญความขี้กากของพวกมันอาจจะทำให้ไทยเราต้องสูญเสียดินแดนสูญเสียอธิปไตยให้ไอ้เหม็นด้วยเนี่ยแล้วความบ้าคลั่งหวยหาสิทธิมนุษยชนมนุษยธรรมของพวกแม่มก็อาจจะเปิดทางให้ชาวละแวกจอมทรยศหักหลังเข้ามารักษาฟรีในโรงพยาบาลของบ้านเรา
แม่ไอ้เชี่ยเอ๋ยแม่มทั้งด่าทั้งสาปแช่งเราทั้งวันเนี่ยนะให้มันมารักษาอีก
ใช้เงินภาษีของพวกเราไปดูแลค่ายาค่ารักษาโรคให้ไอ้พวกเชียนี้แถมอาจจะให้ลูกหลานไอ้ละแวกเข้ามาเรียนฟรีเรียนหนังสือในแผ่นดินไทยแล้วมาใช้ชีวิตกินฟรีอยู่ฟรีจากภาษีของพวกเราด้วยอ้อต้องไม่ลืมแรงงานต่างด้าวด้วยนะที่ไอ้พรรคหานี่มันเคยจับประเคนสวัสดิการต่างๆให้เท่าคนไทยเพื่อแลกกับคะแนนเสียงจากแรงงานต่างด้าวที่ไอ้ทิมไอ้ทอนไอ้เทงมันอยากให้ต่างด้าวมีสิทธิ์เลือกตั้งจะได้ช่วยเลือกพวกมันไปตลอดไอ้เชี่ยนี่แม่มนโยบายต่างด้าวนิยมเลยนะนั่นนะใช้เงินภาษีคนไทยไปซื้อเสียงแรงงานต่างด้าวผ่านรูปแบบสวัสดิการสิทธิพิเศษต่อไปคนไทยเราอาจจะมีทั้งต่างด้าวผู้อพยพผู้ลี้ภัยเข้ามาสร้างปัญหาอาชญากรรมก่อสร้างความวุ่นวายเต็มไปหมดหมดหม
เศร้าใจจริงๆเลยเชียว
อ้อถ้าไอ้เท้งเป็นนายกประเทศไทยของเราอาจจะไม่มีฮีโร่อินฟูที่คอยช่วยเหลือผู้คนตกทุกข์ได้ยากได้รับความเดือดร้อนมันจะไม่ให้ใครมาทำตัวเด่นดังได้รับคำชื่นชมเกินหน้าเกินตาพวกมันแน่ๆแอมคงไล่บี้ตรวจสอบใครต่อใครแบบเอาเป็นเอาตายไปก็คงไม่มีแล้วล่ะการจอมพลังแม่บุ๋มปนัดดามีแต่ไอ้พวกนักสิทธิมนุษยชนส้นตีนสามเกที่พวกมันจะดันโตให้ขึ้นมาดังแทนไงล่ะพี่น้องแล้วพวกเราต้องไม่ลืมไอ้สส
ต่อ
บี อาร์ เอ็น รอมมาด้วยหัวคอนอีกคนหนึ่งนะเพราะไอเชียนี่ก็ได้รับอำนาจจากนายกเทไปหาทางเอื้อประโยชน์ให้ญาติพี่น้องของมันที่เป็นแนวร่วมขบวนการ บี อาร์ เอ็น กับไอ้พวกที่ต้องการแบ่งแยกดินแดนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้บันเทิงบรรลัยไส้กันเลยทีนี้ทั้งเขมรทั้งพม่าทั้ง บี อาร์ เอ็น ทหารก็ถูกตอนซะอีกแล้วเวลาเกิดภัยพิบัติอะไรใหญ่โตขึ้นมาแม่มก็จะไม่มีทั้งทหารทั้งอินฟูที่คอยระดมทัพระดมคนออกหน้าช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ตกระกำลำบากมีแต่ไอ้นายกเทงที่เอาแต่หลับตาแต่อยากเดินไปสบตาชาวบ้านยามเดือดร้อนแทนพวกเราลองมโนแบบที่ไอ้ธนาธรมันมโนเรื่องพิธาเป็นนายกแล้วดูซะว่าพวกเราเห็นความชี้หายอะไรกันบ้างนี่ขนาดคิงยังไม่ได้มโนเรื่องที่มันจะแก้รัฐธรรมนูญเรื่องสถาบันเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเรื่องนโยบายเศรษฐกิจปากท้องเลยนะเนี่ยเอาไว้วันหลังมีเวลาคิงจะมาชวนพวกเรามโนไปด้วยกันอีกว่าถ้าไอ้เท้งเป็นนายกเศรษฐกิจไทยจะไปอยู่ที่ไหนปากท้องคนไทยจะเป็นอย่างไงให้พวกเราเห็นภาพความวอดวายก่อนตัดสินใจเลือกตั้งแน่นอนจะได้ไม่หลงคำโฆษณาชวนชั่วของไอ้พรรคส้มมันมาเล่าให้พวกเราฟังกันอีกนะจ๊ะพี่น้อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คิงโพแดงกันด้วยนะจ๊ะ